ระเบิดเถิดเถิดเทิงนั้นใน ดังดังกว่ากว่าความรักของใครๆจะบอกเธออย่างอย่างนี้เรื่อยๆไป บอกซ้ำๆจะไม่หยุดหยุดรักเธอ
อ่าเชิญนั่งเลยค่ะคุณตุ้ยแหม
คุณโหน่งครับวันนี้เรามีราจิตรับเชิญเหรอครับ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะนี่ภรรยาราจิตค่ะเก่ง
อย่างนี้เขาใส่อย่างนี้จริงป่ะ
อย่างเงี้ยเขากำลังมากันค่ะ
เทรนเป็นเทรนใหม่น่ารักดี
อ่านะคะคือต้องซ่อมเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็
รับรางวัลไปแล้ว
สนุกดีครับด้วยบทด้วยก็ไม่ได้ทิ้งตัวเราเองมากมายครับก็
โอ้
ก็พอจะเล่นไปได้ครับแล้วพี่ๆก็สนุกสนานเฮฮากันก็ดูเป็นครอบครัวแล้วเล่น เล่นทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะ
แล้วตอนที่เล่นตอนนั้นเนี่ยคิดไหมว่าวันนี้จะได้
เออ จะได้รับโหวต
ไม่ได้คิดเลยฮะก็ต้องยกเครดิตให้พี่ๆเพื่อนๆที่ดูกันอยู่ที่บ้านครับก็ที่อุตส่าห์ช่วยโหวตกันเข้ามา
แสดงว่าก็ไม่ได้หวังสำหรับเงินแสนอยู่แล้ว
จ้ะ
นะฮะก็
งั้นควรเอาเงินแสนมาเฉลี่ยกันซะนะ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้ ก็
ก็เลยเล่นเต็มที่ไงเออประทับใจอะไรบ้างอ่ะ
เต็มที่เลย เออ
ประทับใจครับก็ประทับใจพี่ๆทีมงานที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆที่นักแสดงด้วยกัน
นี่พี่แอนด้วยใช่ไหม
พี่แอนก็น่ารักอยู่แล้วครับ
นั่นแหละโอ้ย
ฮะ
วันนั้นโดนแป้ง
นึกว่าประทับใจระเบิด
อ่า
ระเบิดอันนั้นประทับใจที่สุดครับเพราะว่าได้พูดไว้ก่อนแล้วก็โดน
โดน
เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยระเบิดใช่ไหม
จริงๆฮะ ใช่ฮะ
คิดว่าครั้งนี้จะโดนไหม
ไม่พูดดีกว่าครับ ให้มันเป็นไปตามดวงดีกว่าครับ
ไอ้มันเป็นไปตามดวงเนอะโอ้แต่ไม่แน่เนาะไม่
ฮะ
แต่ว่าสังหรณ์ว่าเขาจะโดนอีกรอบหนึ่งนะ
แน่ จริงเหรอ
ฮะก็เนี่ยเปลี่ยนเสื้อรอแล้วฮะ
เขาก็ต้องวางระเบิดให้ดีๆนะคะน้องตุ้ยค่ะแผ่นป้ายมีอยู่แปดแผ่นป้ายด้วยกันนะคะแล้วก็ด้านหลังของแผ่นป้ายเนี่ยก็มีจำนวนลูกระเบิดอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดลูกนะคะของแอนอีกหนึ่งลูกก็เป็นสิบแปดลูกค่ะวันนี้นะคะก็ให้น้องตุ้ยเนี่ยเลือกแผ่นป้ายให้พิธีกรแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านจนครบรวมถึงตัวเองด้วยนะก็จะเหลืออยู่หนึ่งแผ่นป้ายแผ่นป้ายนั้นเรียกว่าบอม
ใช่ครับ อ่า โม
เข้ากันหมดทุกคนเลยนะคะอ่าพร้อมไหม
พร้อมครับ
งั้นเราไปวางระเบิดกันเลยค่ะ
ไปครับ
ข้าวเกรียบออเดิร์ฟอร่อยที่มีซอส ชุดเครื่องนอนทิวลิป เบอร์กามอต hair tonic ลดการหลุดร่วงของเส้นผม คาเมล่าทูเวสวยคูณสามสวยเนียนสวยขาวสวยทาแดดพาราแคปบรรเทาอาการปวดลดไข้แผงสีเขียวกุญแจโซเล็กผู้นำด้านระบบกุญแจและ master key ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยทุกหยดซ่าโซดาซิง น้องตุ้ยค่ะเริ่มจากพี่เท่งก่อนเลยเลือกแผ่นป้ายไหนให้พี่เท่งคะ
เอาไอ้บอกครับพี่ชุดเครื่องนอนทิวลิปครับ
โอ้ เลยนะพี่โหน่งค่ะแผ่นป้ายไหนดีให้พี่โหน่ง
พาราแคปครับขอบคุณครับ
โอ้พาราแคป
หายปวดหัว
มาที่พี่ส้มค่ะพี่ส้ม
พี่ส้ม คาเมล่าครับ
อ่าสวยคูณสามไปเลยนะคะ อาจารย์เด๋อ
โซเร็ก
โซเล็ก
ล็อกไว้อยู่กับบ้าน
พี่เพชรจ้ะ
ไทยประกันชีวิตครับ
ขอบคุณครับ
และน้องทีน
ผมเองครับ
ออเดิร์ฟครับ
ขอบคุณครับออเดิร์ฟ
ให้ตัวเองค่ะ
เบอร์กามอสกับโซดาสิงห์ครับ
โซดาสิงห์ครับ
งั้น
เป็นบอมหมู
บอมหมูก็เบอร์กามอสนะคะ ดูแผ่นป้ายไหนก่อนดีคะ
ก่อนดีครับ
อะไร โซเล็กค่ะโซเล็ก
ของอาจารย์เด๋อ
เอาเอาไปกี่ลูกดีหนึ่งสองสาม
ลูกเดียวหนึ่งลูกไทยประกันชีวิตของผมเอง
กี่ลูกหนึ่งสองสาม
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกนะคะ ต่อไป
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟของใคร
ของผมเองครับพี่หนุ่ม
กี่ลูกหนึ่งสองสาม
คนเราเพิ่งแต่งงานจะเป็นอย่างนี้
ให้มันสะใจ
ต่อไป
สวยคูณ
ของพี่ส้ม
มาดูมาดู
กี่ลูกหนึ่งสองสาม
อ่ะต่อไป
เอาละครับ
คาราแคบค่ะของน้อยโหน่ง
หนึ่งสองสาม
อ่าต่อไป
ร้อนหนาวหนาว
ของคุณเท่งมาแล้ว
จะดูทิวลิปกี่ลูกหนึ่งสองก็โดนฟันกัน หนึ่งสองสาม
สองลูกเหลืออยู่หกลูกนะคะ ลูกระเบิดหนึ่งสองสาม
เบาเบา
ห้าลูกอ่ะ
อีกแล้ว
ตุ้ย
ตุ้ยอีกแล้ว
บอกแล้วผมมีอะไรกับไอ้ตู้เนี่ย
แล้วแรกเขาใส่สูทเขาบอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวสูทเปื้อนไปเปลี่ยนเสื้อ
ตุ้ย
แล้ว
ทบทวนกันหน่อยนะคะ เริ่มจากน้อยๆก่อนหนึ่งลูกก็จะมีแอนหนึ่งลูก พี่เด๋อหนึ่งลูก พี่เพชรหนึ่งลูก บอมหมูหนึ่งลูกนะคะสองลูกก็เป็นพี่เท่ง พี่โหน่งนะคะ แล้วก็น้องทีนสามลูกก็พี่ส้มนะคะ แล้วก็ห้าลูกก็น้องตุ้ยค่ะ รับไปนะคะน้องตุ้ย คิดว่าจะโดนไหมคะวันนี้
ไม่กลัวครับเพราะเคยโดนแล้วฮะ
อ๋อ ป้องกันโดนซ้ำสองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องตุ้ยจะโดนระเบิดหรือไม่กับระเบิดเถิดเทิงค่ะ
ระเบิดเถิดเทิงนั่นนั่นไง ดังดังกว่ากว่าความรักของใครๆจะบอกเธออย่างอย่างนี้เรื่อยๆไป บอกซ้ำๆจะไม่หยุดหยุดรักเธอ